สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับ ตอนนี้ก็แห่เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะได้เดินทางกลับบ้านนะครับ สาวโมเบลกับผู้เป้ก็จะได้เดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ เป็นงานสุดท้ายแล้วก็อีกงานวันที่ยี่สิบสามไปเจอกันนะครับ อยู่ที่ โนนไทยนะครับ สองสาวของเรานะครับ ไปยัง ถ่ายคิวอ่านบินอะไรวะไม่ได้ถ่ายคลิปไป สำหรับคลิปนี้ผมก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ